เธอคนนี้บังเอิญไปเจอลูกแมวตัวน้อยสามตัวอยู่ข้างทางครับ เจ้าเหมียวอยู่ในสภาพที่อ่อนแรงและเหนื่อยล้ามากจนแทบจะเดินไม่ไหว ตอนแรกเธอก็ลังเลว่าจะทำยังไงดี แต่พอเห็นลูกแมวพยายามเดินเตาะแตะตามเธอมาไม่ห่าง หัวใจเธอก็พองโตขึ้นมาทันที ตัดสินใจว่าจะทิ้งเจ้าเหมียวไว้แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด เธออุ้มพวกมันกลับบ้าน เริ่มต้นดูแลอย่างดี ทั้งเช็ดตัว อาบน้ำอุ่นให้หายหนาว และเตรียมอาหารที่มีประโยชน์เพื่อฟื้นฟูร่างกาย พร้อมจัดที่นอนนุ่มๆให้พวกมันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพียงไม่กี่วัน ลูกแมวทั้งสามก็เริ่มแข็งแรงขึ้น และมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าพวกมันเริ่มดีขึ้นแล้ว หญิงสาวก็ฉุกคิดว่าควรพาเจ้าเหมียวกลับไปส่งที่เดิม เผื่อว่าแม่แมวจะกำลังตามหาลูกๆอยู่ เธอพาเจ้าเหมียวใส่ถัง และวางไว้ที่จุดเดิม แล้วเดินจากมา แต่พอผ่านไปสักพัก เธอเดินกลับมาเพื่อจะเก็บถังคืน ปรากฏว่าลูกแมวหายไปแล้ว เธอเริ่มลนลานและออกตามหาด้วยความตกใจ ทันทีที่เธอตะโกนเรียกเจ้าเหมียว ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับ ลูกแมวทั้งสามตัวรีบวิ่งออกมาหาเธอทันที เหมือนกับว่าเจ้าเหมียวไม่ได้รอแม่แมว แต่กำลังรอคอยเธอเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ